สวัสดีกันด้วยนะครับมาพบกับ ช่วง Random Game ช่วง Random Game ตอนเฉลยนะฮะ เฉลยยังไงดีอ่ะโอเคกด super zoom ซูมค่ะ ซูมไม่ซ้ำนะ โอเค ช่วง Random Game ครับ คือ One Piece Pirate Warrior ก็จะ cast มีคน บอกว่า ในเฟซบุ๊กเขาบอกว่าOne Piece Pirate Warrior 3หนึ่งคนนะ มันมีด้วยเลย Warrior 3หนึ่งคนนะส่วนแถวบ้านก็ อีกประมาณ4คนก็ รวมเป็น5คนนะฮะโอเคที่ผมบอก Facebook นะฮะโอเค ก็ส่วน ไอ ซอมบี้นะครับมีแค่4คนนะมี3คน นั่นก็คือคุณลีโอที่อยู่แถวบ้านผมแล้วก็ น้องแดนนะครับที่กวนตีนบ่อยๆนะ แล้วก็พาร์ทนะ ส่วน Final Fantasy 4นี่ มีแค่2คน ตะวันที่อยู่แถวบ้านแล้วเพื่อนผมที่อยู่ที่โรงเรียนอีกนะ ก็ Mortal Kombat อีก3คนนะ เพื่อนที่อยู่ที่โรงเรียน3คน เดิมนะ กดสุ่มเลยนะโอเคสุ่มเลยโอเคกด เอา น่าได้แล้ว One Piece Pirate Warrior 3น่าโอเคได้แล้ว ซอมบี้นะ โอเคสว่าง One Piece Pirate Warrior 3สำหรับคุณที่ขอโชคดีด้วยนะครับ ได้แค่แล้วนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ